Mazda เปิดตัวรถ เอส ยู วี ใหม่ล่าสุดสำหรับตลาดในยุโรป ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ส่วนเมืองไทยต้องติดตามกันอีกทีนะครับ ว่าจะได้สัมผัสหรือไม่ ซึ่งนั่นก็คือ Mazda ซี เอ็กซ์ หกสิบ ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มใหม่ที่มีการติดตั้งขุมพลัง PHEV และดีเซล หก สูบเป็นครั้งแรกของ Mazda รวมถึงการขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งขนาดตัวรถของ เอส ยู วี รุ่นนี้จะใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ เล็กน้อย โดยมีความยาว สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร Mazda ซี เอ็กซ์ หกสิบ ในอังกฤษจะมีทั้งหมด สาม เกรด ราคาเมื่อคิดเป็นเงินไทยไม่รวมภาษีนำเข้า เริ่มต้น หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง สองล้านเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ขนาดล้อจะมีตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้ว ซึ่งมีผลต่อตัวเลขสมรรถนะดังนี้ อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือรถยนต์ Mazda คันแรกที่ใช้ขุมพลัง Plug-in Hybrid ซึ่งทำงานด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด สองจุดห้า ลิตร สี่สูบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด สองร้อยหกสิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า และแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รวมกำลังทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ขับเคลื่อน สี่ ล้อ i-Active All Wheel Drive อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเวลา ห้าจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางในการใช้ระบบไฟฟ้าล้วน สูงสุด หกสิบ กิโลเมตร และสามารถชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มได้ภายในเวลา สี่ ชั่วโมงเท่านั้น ในด้านความประหยัดตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อยู่ที่ หกสิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นที่มีขนาดล้อ สิบแปด นิ้ว ส่วนล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ประหยัด หกสิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนโหมดการขับขี่จะมีทั้ง Normal Sport Off-Road Towing และ อี วี ความสามารถในการลากจูงสูงสุด สองจุดห้า ตัน นอกจากนี้จะมีขุมพลังใหม่ตามมาอีก สอง แบบ ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน e-Skyactiv X ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบเรียง พร้อมระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ และเครื่องยนต์ดีเซล e-Skyactiv D ขนาด สามจุดสาม ลิตร หก สูบเรียง Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ เช่นกัน ซึ่งตัวเลขพละกำลังยังไม่มีการเปิดเผย Mazda ซี เอ็กซ์ หกสิบ สร้างขึ้นตามปรัชญาการออกแบบ Kodo Soul of Motion โดดเด่นกับการดีไซน์หน้าตาใหม่ กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าใหม่ มีไฟ Daytime รูปตัว L สอดคล้องกับเส้นสายไฟท้าย แอล อี ดี ปลายท่อไอเสียคู่ ด้านข้างมีเส้นสายแบบเดียวกับรถในตระกูล ซี เอ็กซ์ Series ในรุ่นล้ออลลอย สิบแปด นิ้ว ตัวรถมีน้ำหนัก สองพันห้าสิบห้า กิโลกรัม ส่วนล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตัวรถหนัก สองพันเจ็ดสิบ กิโลกรัม ส่วนภายในจะมีแผงหน้าปัดดิจิตอล ที เอฟ ที แอล ซี ดี ส่วน Head Up Display มีขนาดใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ถึง สาม เท่า หน้าจอกลางคอนโซลหน้า สิบสองจุดสาม นิ้ว ลำโพงจากโบส สิบสอง ตัว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลิตร และหลังคาพาโนรามิก ขนาด หนึ่งพันหกสิบ มิลลิเมตร คูณ เก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความปลอดภัยอัดแน่นเต็มคัน ทั้งช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ตรวจจับได้ทั้งรถยนต์ รถจักรยาน คนเดินถนน รวมถึงฟังก์ชันเบรกฉุกเฉินในทางแยก เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติด้านหลัง ตัวช่วยคุมเลน พร้อมดึงพวงมาลัยกลับ ตัวช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ตรวจจับอาการง่วงของผู้ขับขี่ จดจำและแจ้งเตือนป้ายจราจร คุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเป็นต้น หากเจ้าคันนี้เข้ามาทำตลาดในเมืองไทย ทุกคนมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ